สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ของที่สวยงามๆเนี่ยนะครับก็ควรจะคู่กับสิ่งที่สวยงามเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นเสื้อผ้าชุดเก่งของคุณชุดที่คุณโปรดใส่อยู่บ่อยๆเนี่ยก็ควรจะมีไม้แขวนซึ่งเป็นพิเศษสักหน่อยสำหรับชุดของคุณ รายการเพื่อนคู่คิดวันนี้ก็เลยจะเสนอวิธีการทำไม้แขวนเสื้อซึ่งทำจากไม้อัดและก็ดูสวยงามด้วย ลองติดตามชมดูสิครับ
ไม้แขวนเสื้อที่มีขายกันทั่วไปในท้องตลาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะทำด้วยอลูมิเนียม หรือไม่ก็พลาสติก แล้วก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันไปหมดทีเดียว เราลองมาทำไม้แขวนเสื้อไม้อัดด้วยฝีมือของตัวคุณเองดูนะคะ สำหรับวัสดุที่คุณจะจัดหามานั้นนะคะ ก็มีไม้อัด ลวดเส้นใหญ่ สีทาไม้แบบต่างๆ แล้วก็พู่กันทาสี เมื่อคุณจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการทำพร้อมแล้ว ก็ให้เอาไม้อัดนะคะมาเลื่อยให้เป็นรูปไม้แขวนเสื้อตามแบบที่คุณชอบ นำมาขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบร้อย จากนั้นก็ลงสีรองพื้น พอทิ้งไว้จนแห้งแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะเนรมิตลวดลายสวยๆ ลงบนบริเวณไม้แขวนเสื้อได้ตามใจปรารถนาของคุณ อาจจะเป็นรูปแบบที่ง่ายๆนะคะ อย่างเช่น รูปเหลี่ยม วงกลม วงรี หรืออื่นๆก็ได้ค่ะ และถ้าหากว่าคุณมีฝีมือสักหน่อยนึง ก็อาจจะวาดรูปและลวดลายที่วิจิตรพิสดารก็ยิ่งจะทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อรอให้สีที่ระบายใหม่แห้งแล้ว ก็ให้เอาไม้แขวนเสื้อมาเจาะรูสำหรับติดลวดตะขอ การทำตะขอนั้นนะคะ คุณอาจใช้ลวดทาบลงไปรอบๆวัตถุทรงกระบอก ดัดให้งอเป็นตะขอ แล้วก็ประกอบเข้าไปในไม้แขวนเสื้อนะคะ ดัดปลายให้งอนิดนึง เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ไม้แขวนเสื้อไม้อัดฝีมือคุณเองเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำเป็นชุดๆหลายๆอัน ก็จะทำให้ดูน่าใช้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ดีไหมครับไม้แขวนเสื้อ แบบนี้ ซึ่งลวดลายนี้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนแปลงให้หวือหวาหรือให้ถูกรสนิยมของคุณได้ตามใจคุณ ถ้าคุณสนใจนะครับคุณสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดสำนักงานใหญ่สีลมครับ จริงๆนะครับคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวคุณ สวัสดีครับ